ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ จากช่องน้ำขวัญ Channel นะคะ วันนี้เราจะให้มาดูกระป๋องเก็บเงินของเรานะคะ กระป๋องออมเงินนะคะ นี่ค่ะเป็นกระป๋องออมเงินนะคะ ของปี 2564 นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรือหาวิธีเก็บเงินอยู่นะคะ เราจะบอกวิธีง่ายๆเลยนะคะ คือเราจะเก็บเงิน เฉพาะวันที่หวยออกนะคะ เลขท้าย2ตัวบนล่างนะคะ เป็นเวลา1ปีนะคะ เราจะออกมานับดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าเราทำแบบไหนบ้าง นี่ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีไอเดียนะคะ ลองเอาไอเดียแบบนี้ไปใช้ดูได้นะคะ แล้วเราก็จะเขียนหัวข้อที่กระดาษว่ากระปุกออมเงินเลขท้าย2ตัวบนล่าง1ปี 2564 นะคะ เราก็จะออมไว้เนี่ยพอเราออมตั้งแต่30 ธันวาคม 63 นะคะ เลขท้ายอะไรเราก็เขียนกำกับไว้เลยนะคะ แล้วเราก็หยอดเข้าไปในกระป๋องอันนี้นะคะ จนเป็นเวลา1ปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ค่อยชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว เราก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ก็1ปีได้เป็นเงิน 2,464 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพอเราได้เงินพวกนี้เสร็จ เราก็จะเอาไปฝากธนาคารนะคะ เก็บไว้ กะว่าปี 2565 เราจะลองฝากเลขท้าย3ตัวบนล่างดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะหนักไปหรือเปล่า แต่เราจะลองทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนลองเอา คลิปนี้ไปใช้ดูนะคะว่า มันใช้ได้ดีจริงๆนะคะสำหรับคนที่หาไอเดียอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ